กำลังเตรียมจะจัดขบวนนะครับโอเคนะครับเรียนเชิญคุณลุงนัทนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วก็ได้มาพูดคุยแถลงข่าวด้วยกันนะครับ แต่ละท่านก็จะได้มานะครับ เอาละครับผมเจเจตาโฆษกเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับวันนี้นะครับจะเป็นการแถลงก่อนนะครับวันนี้กิจกรรมของเรานะครับจะเป็นกิจกรรมยื่นหยุดขังนะครับด้วยการวันนี้จะเริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะไปทางเส้นทางนะครับก็คือในส่วนของพระปิ่นเกล้านะครับวงจรัญใช่ไหมครับจรัญสนิทวงศ์ นะครับแล้วก็จะไปวงลงใต้อุโมงค์นะครับเพื่อไปยังศาลอาญารัชดา จากนั้นนะครับที่ศาลอาญารัชดาจะมีการยื่นหนังสือของตัวแทนแต่ละกลุ่มไม่ว่าจะเป็นตัวแทนเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีหนึ่งคนนะครับแล้วก็ตัวแทนกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนา ตัวแทนธรรมศาสตร์และการชุมนุม ทำ ตัวแทนของเฟมินิสต์ปลดแอกนะครับและก็ของทะลุฟ้านะครับทั้งหมดห้าเครือข่ายด้วยกัน เพื่อที่จะบอกไปยังศาลนะครับว่าให้ ปล่อยตัวเพื่อนเรานะครับเนื่องจากเพื่อนเรานั้นไม่ได้ทำผิดนะครับมีการรายงานตัวทุกครั้ง ซึ่งหนังสือจะมีการพูดถึงนะครับถึงมาตราต่างๆว่าสิทธิเสรีภาพของเพื่อนเรานั้นควรได้อย่างไรซึ่งเดี๋ยวถึงศาลอาญาเราจะมีหนังสือให้สื่อด้วยนะครับที่ยื่นในวันนี้คนละฉบับนะครับประมาณยี่สิบอาจจะต้องแชร์กันนิดนึงนะครับก็จะได้ให้ดูกันนะครับหลังจากนั้นเราจะเคลื่อนคนนะครับไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อจะเปิดเวทีปราศรัยย่อย นะครับโดยกิจกรรมไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือเป็นการปล่อยนกทั้งหมดเจ็ดคนเจ็ดตัวด้วยกันนะครับเปรียบเหมือนเพื่อนเราเจ็ดคนที่กำลังจะได้รับอิสรภาพซึ่งวันนี้ทราบข่าวมาว่าจะมีการยื่นขอประกันตัวด้วยนะครับก็หวังว่าเพื่อเราจะได้รับอิสรภาพในวันพรุ่งนี้นะครับหรือวันนี้ ยิ่งดีนะครับจริงๆต้องวันนี้แต่ถ้าไม่ได้พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าจะมี อีกกลุ่มหนึ่งไปที่ศาลธัญบุรี
เพื่อไปยื่นนะครับยื่นปล่อยตัวเพื่อนเราเช่นกันนะครับก็คือ ในส่วนของ
เริ่มประมาณสักเก้าโมงครึ่งเนี่ยน่าจะรวมตัวที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหลังจากจบกิจกรรมนะครับก็อันนี้คือแนวทางประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนพ้องน้องพี่แต่ละเครือข่ายได้พูดถึงเกี่ยวกับเพื่อนพ้องน้องพี่และกิจกรรมด้วยนะครับเริ่มจากที่คุณบอลชนินนะครับ
ครับผมก็ผมบอลจากตัวแทนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับก็แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ มาขอร่วมต่อสู้ร่วมกับเครือข่ายนนทบุรีแล้วก็ต้องการจะยืนยันว่าสิ่งที่เพื่อนเราพูดสิ่งที่หลายๆคนพูดเป็นสิ่งที่สามารถพูดได้ และสิ่งที่เขาได้รับเป็นความอยุติธรรมและขอเรียนไปถึงตุลาการเรียนไปถึงศาล ว่า ให้เป็นตุลาการให้เป็นศาลของประชาชนตัดสินบนความยุติธรรมตัดสินบนหลักสิทธิมนุษยชน และขอให้คำนึงถึงสิทธิพวกเขาให้มากๆพวกเขาต้องอยู่ในเรือนจำพวกเขาเสียโอกาสหลายอย่างโอกาสในการศึกษาโอกาสที่จะใช้ชีวิตโอกาสจะได้ทำในสิ่งที่รัก โอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองโอกาสที่จะหาค้นหาหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ในการสู้คดีแต่พวกเขากลับถูกจองจำพวกเขาเสียสิ่งเหล่านั้นมันยุติธรรมแล้วหรอเราต้องการให้เขาเห็นพลังของเราเราต้องการไปยืนยัน และต่อสู้เพื่อให้เพื่อนเรารับรู้ก็กิจกรรมวันนี้ก็จะมีการทั้งการตีกลองเพื่อส่งเสียงให้เพื่อนเรารับรู้ด้วยสิ่งเหล่านี้เราต้องการส่งเสียงไปยังเพื่อนเราแล้วก็ถึงขบวนถึงศาลตุลาการให้ทำงานบนความยุติธรรมครับผม
ประเด็นสำคัญนะครับที่วันนี้จะมีการ กราบเรียนต่ออธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า ซึ่งเขียนไว้นะครับว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดแสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดมิได้ การควบคุมหรือคุมขังผู้ต้องหา หรือจำเลยให้กระทำได้เท่าที่ เพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้มีการหลบหนี เพราะฉะนั้นตรงนี้ในรัฐธรรมนูญปรากฏไว้ชัดเจนครับว่าการคุมขัง จะมีได้ด้วยเหตุอันเดียวคือการหลบหนีแต่ปรากฏว่า พวกเขาเหล่านั้นนะครับไม่มีพฤติกรรมแห่งการหลบหนีมีที่อยู่อาศัยหลักแหล่งชัดเจน และก็เป็นผู้ที่รวมตัว ในการเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยทั้งหลายทั้งปวงอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนะครับเมื่อไม่ปรากฏว่าเขาได้หลบหนีนะครับ และก็ประสงค์จะต่อสู้คดี ซึ่งในหลักกฎหมายแล้วพวกเขาจะต้องต่อสู้คดีโดยเปิดเผย เข้าถึง กระบวนการยุติธรรม ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาจะได้ต่อสู้คดีพิสูจน์ ตนเองให้ได้ตามกระบวนการกฎหมายนั้นพวกเขาจะต้องได้รับการปล่อยตัว มิฉะนั้นแล้ว การคุมขังระหว่างต่อสู้คดีกันเป็นการเอาเปรียบและจะทำให้พวกเขา ถูกมัดมือชก กระบวนการนี้เราจึงเรียกว่าไม่ยุติธรรม วันนี้เราจึงต้องมาบอกให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจในสิ่งที่เราเรียกร้องนั้นเป็นไปตามกฎเกณฑ์กฎหมายของรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้คือเหตุผลประการสำคัญ การหยิบยกเหตุผลอื่นว่า จะนำไปก่อให้เกิดอันตรายประการอื่นนั้น ก็เป็นเหตุผลที่ยังเห็นเราเห็นว่า ไม่น่าจะนำมาใช้กับแกนนำราษฎรเหล่านี้ เพราะพยานอันตรายอื่นใดนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆที่เขากระทำ ในเนื้อหาของคดีความนั้นนะครับในเมื่อการกระทำของเขา เป็นคนละเรื่องกับคดีเดิมที่เขามีอยู่ จึงไม่ใช่จะนำมาใช้เป็นข้ออ้างไม่ให้ประกันตัวแต่วันนี้เราเห็นว่า กฎหมายแม่ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องเป็นบรรทัดฐานสำคัญ ถ้าบรรทัดฐานสำคัญเหล่านี้ถูกเพิกเฉยถูกนำไปตีความไปในทางที่ไม่เป็นคุณต่อผู้ถูกกล่าวหาต่อจำเลย อันนี้เราจะถือว่าเป็นการผิดต่อหลักนิติธรรม เราจึงเห็นว่า วันนี้ มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว เราจึงอยากจะส่งสารนี้ สิทธิเสรีภาพแห่งนี้ไปยังอธิบดีศาลได้โปรด พิจารณา ข้อร้องเรียน ตามสิทธิเสรีภาพของเราในวันนี้ และพวกเราก็มารวมพลังกันในวันนี้ขอกราบเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับว่า อานนท์นำพาจตุพัฒน์บุญพทักษานายณัชนนท์ไพโรจน์ นายผลิตชีวรักษ์นายพันศรวีระธรรมจารีนายชาติชายแก่ดำคนเหล่านี้ไม่ใช่อาชญากร ไม่ใช่คดีปกติของการกระทำความผิด คนเหล่านี้ ปรารถนาดีต่อบ้านเมืองอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ก้าวหน้า ได้เสนอข้อเรียกร้องตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้สามข้อด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ขับไล่รัฐบาลประยุทธ์ที่หมดความชอบธรรมหรือเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รวมไปถึงการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้เป็นความปรารถนาดีของคนรุ่นนี้ของคนกลุ่มนี้ ดังนั้น เขาเป็นกลุ่มที่ขัดแย้งกับรัฐบาลเผด็จการในขณะนี้ เราจึงจะต้อง ให้คดีนี้ เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่จะชี้ว่า กระบวนการยุติธรรมนั้น จะเดินทางไปในทิศทางใดเพราะขณะนี้ คดีนี้เป็นที่จับตา และเป็นมาตรฐานที่จะชี้ถึงคำว่ายุติธรรม พวกเรา มาที่นี่ ขอบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เราเรียกร้องต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวความยุติธรรมเท่านั้น ยังไม่ได้เป็นความยุติธรรมทั้งหมดเพราะความยุติธรรมยังต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายอีกประการหนึ่งคือมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เราเรียกร้องให้มีการแก้ไข ปรับปรุงให้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนั้นดีขึ้น สอดคล้องกับหลักเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น สอดคล้องกับหลักการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะกราบเรียนไปยังศาลที่เคารพให้ได้เข้าใจ การเปลี่ยนแปลง ทางการเมือง ในอนาคตเนื่องจากเราเข้าสู่ยุคสมัยแห่งประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยวันนี้เราจึงต้องมาที่นี่นะครับจึงขอประกาศและยืนยันว่า เราจะเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะ คดีนี้หมายถึงอนาคตของสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยของประเทศไทย ไม่ใช่เรื่องการเลือกตั้งอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าถ้าคดีนี้พวกเรายังไม่ได้รับการปล่อยตัวหมายถึงอนาคตที่มืดมนของสิทธิเสรีภาพของสังคมไทยเราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อให้ สังคมไทยไปสู่อารยสมัยที่เป็นประชาธิปไตยและทุกคน แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระเสรีภาพโดยไม่ต้องกลัวอำนาจทมิฬจากเผด็จการขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้คุณลุงนัทนะครับได้พูดนิดนึงนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่คุณสมยศพูดไปแล้วนะครับถูกต้องทุกอย่างและผมเห็นด้วยทุกอย่าง บัดนี้ผมต้องขอตราหน้ารัฐบาลว่ารัฐบาลชุดนี้ กลัวความยุติธรรม กลัวประชาธิปไตย กลัวแม้แต่นักศึกษาที่ตาสว่างและต้องการความจริง วันนี้รัฐบาลบิดเบี้ยวกฎหมายบิดเบี้ยวกระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง เพื่อพวกพ้องเพื่อตัวเอง มีหลักฐานเป็นประจักษ์อยู่มากมายนะครับซึ่งวันนี้คงไม่ต้องพูดถึง ผมขอยกตัวอย่างเพียงแค่กรณีเดียว คือลูกชายของบริษัทกระทิงแดง ที่ขับรถชนตำรวจตายคนของท่านเองนะครับเสียชีวิต ชัดเจน ว่าเสพยาเสพติดมาไม่มีการตรวจแอลกอฮอล์ณบัดนั้นหรือยังไงก็ดี ได้รับ เกียรติได้รับ การให้เกียรติจากเจ้าหน้าที่ จนถึงวันนี้อัยการไม่ส่งฟ้อง หรือจะเป็นกรณี อย่างนายเปรมชัยกนสูตร ที่ชัดเจน เข้าไปฆ่าเสือดำฆ่าทรัพยากรของประเทศชาติ แล้วก็ไม่ได้รับ ความยุติธรรมประเทศไม่ได้รับความยุติธรรม ใช้ความอยุติธรรมนั้นเพียงแค่เป็นพวกพ้องเป็นคนรวยเป็นท่อน้ำเลี้ยงของรัฐบาล รองผบ.ตร.ถึงกับกราบสวยๆพระเจ้าช่วยมันเป็นไปได้ยังไง เมื่อเปรียบเทียบกับท่าทีของท่านเสรีพิสุทธิ์ แบบนี้เรียกว่าอยุติธรรมหรือไม่อยุติหรือยุติธรรมกันแน่ และเมื่อเรากลับมามองเพื่อนของเราครับเจ็ดคน คดีไม่ได้ใกล้เคียงคำว่าสิ้นสุดเลย แต่ถูกปฏิบัติ อย่างไร้ซึ่งมนุษยธรรม ถูกริดรอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เข้าไปในเรือนจำรู้ดีเลยครับ ต้องถือว่าเพื่อนเราทุกคนเป็นคนที่กล้าหาญและเสียสละมาก รู้ดีว่าโอกาสเดินเข้าเรือนจำแล้วติดเชื้อโควิดนั้นมีมากขนาดไหน ซึ่งแท้จริงแล้วถ้าคิดจะหลบหนีย่อมเป็นไปได้ง่ายแต่เขาไม่ทำ เขาแสดงความจริงใจว่าต่อให้กระบวนการยุติธรรมจะบิดเบี้ยวขนาดไหน กระบวนการยุติธรรมจะไม่ยุติธรรมขนาดไหนเขาก็จะเดินรายงานตัวตามระบบ วันนั้นผมมีโอกาสได้เจอเพนกวินก่อนที่จะเดินเข้าไป ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมประกาศไว้ต่อหน้าสาธารณชน ว่าคุณคือเพื่อนของผมและผมจะดูแลเพื่อนของผมให้ดีที่สุดวันนี้มาทำตามสัญญาครับและไม่ต้องใช้เวลาอีกนานเลยทำวันนี้เลย ขอเรียกร้องครับ ให้ศาล ต้องให้ประกันเพื่อนเราทุกคน เพราะเขา ยังไม่ใช่ผู้กระทำผิด และเราอยู่สู้คดีแน่นอน และยืนยันครับว่าทรัพยากรทุกอย่างจะถูกนำไปใช้เพื่อช่วยเพื่อนเราสู้คดีเพราะเพื่อนเราไม่ใช่คนผิด รัฐบาลต่างหากที่ผิด เพื่อนเราต้องการเพียงแค่ความถูกต้อง ต้องการเสรีภาพต้องการความอายุติต้องการความยุติธรรมและต้องการประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย วันนี้ครับเพื่อทุกคนที่เสียสละอิสรภาพเข้าไปในเรือนจำ ผมจะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะทำทุกวิถีทางยืนเคียงข้างเพื่อนของเรา เพื่อประชาธิปไตยเพื่อเสรีภาพและเพื่อความยุติธรรมขอบพระคุณครับ